ไม่ใช่ขอโทษก่อน โอเคนะ วันนี้เราจะมาสู้กับวิทเทอร์ของจริง ในเวอร์ชัน PG และเวอร์ชัน PG จะเป็นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมขอว่าก่อนเอ้ยไม่ใช่ นี่ต้องวางงี้แล้วก็วางงี้อ่ะ เราทุบตรงนี้ออก จากนั้นเตรียมตัวเข้าสู่สนาม เอ้ยไม่ใช่ นี่ต้องเสียเวลาวาง เต็มที่เลย ชุดเกราะของเราเต็มไปด้วย enchant เต็มไปด้วยมากมาย โอเค เอ้ย เฮ้ยมาทางนี้ เฮ้ยไม่โดน เอ้ยโดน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 อยู่โดนอยู่โดนอยู่โดนโดน โดนโดนโดน เฮ้ยขนาดที่โดนอยู่นะ ไม่โดน เออช่างมันเถอะขอกินก่อนแป๊บนึง ไม่ดีช่วยอะไรเลยต้องกินสเตย์ละ เคลียงทันทีเลย มีโดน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  ไอ้โดน เฮ้ยโดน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  จะเป็นกรรมไหมเนี่ย กินก่อนกินก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากตอนนั้นไม่อยากไปตอนนี้เก็บเป็นช่วยก่อน มันมาติดไฟกัน เอ้ยโดนโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ โดนไม่โดนโดน โดนโดนโดน อันนี้ผมโดนเต็มเต็มเลยเนี่ย ไม่โดน ผมใส่สะท้อนไว้นะ โดนหนึ่ง โดนสอง ไม่โดน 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 ไม่ต้องใช้ธนูละ นี่ต้องโดนละ นี่ต้องยิงละต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย ไม่โดน ไอ้โดนอีก นี่ ขอกินก่อน ขอกินก่อน เฮ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดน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  ไม่โดน เฮ้ย พี่ อันนี้ขนาดใส่ เอ้ยตายไม่ได้ตายไม่ได้ เฮ้ยชุบชีวิตหนึ่งรอบแล้วเหรอ ไม่เราซวยแล้วเราซวยของจริงอะ นี่ จริงต้องมันนี้เลย ตัวนี้ต้องใช้วิธีจุกก่อน จุกนี่ก่อน ไม่โดน นี่ไงต้องยิงแล้ว เฮ้ยโดนโดนเยอะโดนโดนโดน ไม่มีโดนเลย เฮ้ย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 จะตายตอนนี้ไม่ได้ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนว้ายไม่โดน เฮ้ยยังเงี้ย นี่ไงยิงอะ ยิง ยิงว่าตลอด ยิงว่าตลอดเอ้ย นี่นี่ เฮ้ยมันเอาจังหวะปล่อยรู้แล้ว เราต้องเอาจังหวะปล่อยนี่ เอาจากวิเทอร์ โดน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  โดนโดนโดน โอเคติดแล้วละ เฮ้ยเฮ้ย skeleton เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเค กินก่อนเลย เก็บไว้ทอดซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้โหเรา ใช้พีไหมแล้วเนี่ย โอเคใช้ยาสุดท้ายเยอะ เวลาสุดท้าย เฮ้ยต้องตีเฮ้ยใช้ท่าผู้ซนใช้ท่าอย่างนี้ได้เหรอ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ตีตีเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเราต้องหนีอะ เฮ้ย ต้องทิ้งอะต้องหนีละต้องหนีต้องมีฮิวก่อน ฮิวเลือดกันเราต้องฮิวเลือดเนี่ย อ้าวหมดแล้ว โอเคเราต้องวิ่งก่อน ไม่ฉะนั้น ไม่งั้นเราไปไม่รอดนี่เอ้ยเอ้ยนี่ไงจุก จุก นี่นี่นี่เราต้องกินก่อน เฮ้ยเฮ้ยติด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  โอเคไปเลยไปเลยไปไป ตี เอ้ยนี่ไงไททันพุ่งชนจริงๆเอ้ย เอ้ย นี่ นี่ เฮ้ยเราต้องยื้อชีวิตแล้วเราต้องยื้อ ในการตีนี้ โอเค เฮ้ย ตีตีตีเฮ้ยชีวิตสุดท้ายเอ้ยเฮ้ยทิ้งหนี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 ไม่งั้นระเบิดไม่งั้นระเบิดตาย ไม่งั้นระเบิดตายชนะแล้ว ภายในเวลาไม่กี่วินาทีระเบิดบึ้ม ได้ครอบครองสิ่งนี้แล้ว Nether Star ว้าว Nether Star นี่คือ Nether Star ของแท้ลำแท้เลย ใช่ไหมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเนี่ยปิดคลิป แต่ว่าผมถูก ยื้อชีวิตไปแล้วหนึ่งรอบ อันนี้ผมจะขอเนี่ยปิดคลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนได้เจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย